สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานกันนะคะ เชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานปกติแตงโมก็จะเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ ก็คือเลี้ยงไว้ในรังโฟม แล้วก็วางไว้ในห้องน้ำนะคะ ที่มีความชื้นก็จะให้ดอกผลผลิตดีมาก วันนี้แตงโมก็จะมาแนะนำเรื่องเห็ดเต็มก้อนกับไม่เต็มก้อนนะคะ ดูอย่างไร ปกติแล้วนะคะ เราได้คำแนะนำมาจาก คนที่เพาะเชื้อนะคะ ก็คือใส่ก้อนนะเขาจะบอกว่า รอให้มันเต็มก้อนก่อน แล้วเราถึงจะเปิดปากจุกเห็ดได้นะคะ อันนี้วิธีการดูก็คืออย่างในมือของแตงโมตอนนี้นะคะ ก็เป็นแบบไม่เต็มก้อนค่ะ ก็จะมีเห็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ สีน้ำตาลนี่ก็คือยังไม่มีเชื้อสีขาวๆ ก็เป็นก้อนเห็ดที่ยังไม่เต็มก้อนค่ะ ส่วนอีกก้อนหนึ่งก็คือที่เต็มก้อนลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มจริงๆเต็มก้อนจริงๆนะคะ ตรงตูดนี้ก็จะเป็นสีขาวด้วย ก็คือเชื้อเห็ดวิ่งเต็มพอดีก้อนนั่นเองค่ะ บางคนอาจจะงง เอ๊ะ เต็มก้อนไม่เต็มก้อนเป็นแบบไหน วันนี้ก็เลยมาแนะนำให้รับชมกันนะคะ อย่างก้อนนี้ก็เกือบเต็มก้อน ก็คือเต็มด้านบนแล้วนะคะ แต่ว่าด้านล่างของเขาก็ยังวิ่ง เส้นใยยังวิ่งไม่ถึงตูดถุงนั่นเองค่ะ ก็เป็นวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะ เพราะว่าการที่เชื้อนะคะ วิ่งเต็มก้อนเวลาเปิดดอกเราจะได้ดอกที่ดกนะคะ แล้วก็สมบูรณ์มาก ดอกของเขาก็จะมีขนาดใหญ่ แล้วก็เชื้อของเขาสมบูรณ์เต็มที่ คือเวลาเปิดมันจะไม่ชะงักการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ ก็คือข้อดีของการที่เรารอเห็ดให้เต็มก้อน วิธีการรอเราก็วางตั้งไว้ในรังโฟมแบบนี้นะคะ โดยไม่ตะแคง รอจนกว่าเขาจะเต็ม แล้วเราก็จะเปิดจำนวนก้อนที่เต็มก้อนก่อนนั่นเองค่ะ ก็คือวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะ ลองนำไปใช้ดู เพราะว่าบางครั้งเราเลี้ยงเห็ด เอ๊ะ ทำไมดอกของเราไม่ดกเหมือนคนข้างบ้าน รับรองวิธีนี้ดกแน่นอนค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ